สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ อีเวนต์ใหม่แล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรมั่ง เราเราไปดูกันที่ร้านค้ากันก่อนเลยนะทุกคนนะ โอ้ นี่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 ถ้าเกิดว่าใครหารูนกระต่ายนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันเนี้ยแนะนำเลยนะ สองร้อยสี่สิบเก้า บาทนะทุกคนนะ อันเนี้ยถือว่าเป็นรูน meta นะทุกคนนะ สามารถกันได้หลายตัวเลยนะ เนี่ยนะ แนะนำเลยนะทุกคนนะ ห้ามพลาด อ่ะ ทุกคนเรามาดูร้านค้ากันนะ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นแพ็คสุ่มตัวละครทั่วไป ถ้าใครอยากวัดดวงก็จัดกันได้นะทุกคนนะ rate ก็ไปดูในนี้ได้เลยนะทุกคนนะ การสุ่ม item นะ ปึ๊บ อ่า นี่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  อ่า นี่นะ นี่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  อ่ะ ทุกคน อีเวนต์แจ็คพอตนะ ก็ใครที่ชอบเสี่ยงดวงนะ ก็ราคาก็ตามนี้ได้เลยนะ ส่วนของก็ไปดูได้ที่ตรงนี้นะทุกคนนะ ก็มาเสี่ยงดวงกันได้นะทุกคนนะ โอกาสก็เนี่ย จี้ไอเทมเครื่องรางก็จะจะมีตามนี้เลยนะทุกคนนะ เนี่ยการ์ดตัวละครนะ เนี่ยตามนี้เลย อ่ะ ต่อไปจะเป็นแพ็คสติกเกอร์ทุกคนนะ ใครที่อยากปิดสติกเกอร์ไวๆก็มาจัดกันได้นะทุกคนนะ อันนี้สามดาวนี้หนึ่ง สอง สามดาวเลยนะทุกคน ราคาก็ตามนี้นะ ถูกอยู่นะทุกคนนะ ไปจัดกันได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นร้านค้าวัตถุดิบเอลลินตัวใหม่นะทุกคนนะ อ่ะ ก็ไปจัดแจงกันได้นะ ต่อไปก็จะเป็นแสงของตำนานนะทุกคนนะ อ่ะ ตัวใหม่ก็อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเก้า บาท ตัวเก่าก็อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้า บาท อ่ะ ส่วนโคตัวใหม่ราคาถูกมากเลยนะทุกคนนะ แนะนำเลยนะตัวนี้นะ สองร้อยสี่สิบเก้า บาทนะทุกคนนะ แสงตำนานนะ คุ้มมากๆนะครับ อ่ะ ต่อไปจะเป็นร้านค้า costume นะ อันนี้ก็จะเป็นของน้องเอลลินตัวใหม่นะทุกคนนะ อ่า ราคาเท่าไหร่เนี่ย ห้าร้อยสี่สิบเก้า เหรอ อันนี้ก็ ห้าสี่เก้า ทุกคนนะ แนะนำนะ ตัวนี้นะ ถูก โอ้ แล้วมีรูนด้วย หนึ่งแถมหนึ่งนะทุกคนนะ ก็ไปจัดแจงกันได้นะครับ อ่ะ ทุกคน แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ อย่าลืม ล็อกอิน แล้วก็เล่นตามนี้เลยนะ ที่เขาเขียนไว้นะ ด้านใหม่นะทุกคนนะ อ่ะ เนี่ย เนี่ย ทุกวันเลยนะ เป็นเวลา สิบสอง วันนะทุกคนนะ อ่า ได้ของตามนี้เลยนะ เนี่ย ได้เพชร ได้จี้ อ่ะ ห้ามพลาดนะ ทุกคนนะ สิบสอง วันนะครับ ไป ทุกคนเดี๋ยวเราไปดู skill ตัวใหม่กันดีกว่า น้องเอลลินที่ยำมานะ มา skill ก็ จะมีเหาะเหินเริ่ม turn แบบเดทเลยนะทุกคนนะ เนี่ยเหาะไปไหนก็ได้นะ เริ่ม turn เนี่ย ถึงว่าเอาเรื่องเลยนะ skill นี้นะ เพราะ อ่ะสมมุติว่าเหาะออกเหาะไปปุ๊บ จัดงานเลยนะทุกคนนะ โอ้ย โหดอยู่นะ อุ้ยแล้วมีมี skill ทำให้ marble เหลือศูนย์ด้วยนะทุกคนนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เมื่อเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกที่ฉันนะ โหดเลยนะเนี่ย ทอยคนสองนี่อื้อหือโหดจัดเลยนะ ก็มีแมงกะพรุน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีป้องกันขโมย marble ให้มาด้วยนะทุกคนนะ แล้วก็มีตกเมืองได้เงิน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ๊ ไม่น่าให้มาเลยนะ skill นี้ อ่ะทุกคนต่อไปจะเป็นเซตจี้นะของน้องเอลลินตัวใหม่นะ อ่ะให้ทุกคนสมมติว่าเนี่ยคือเอลลินตัวใหม่นะ เซตจี้ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ หมวกโลซูเปอร์นะ เกาะลอยฟ้า super dimension นะทุกคนนะ แล้วก็แปนเนรเทศนะทุกคน แล้วก็บัตรเชิญเพชรสีแดงนะ เซตน้องก็จะประมาณนี้แหละ ซึ่งผมไม่แนะนำให้หาตัวน้องเท่าไหร่นะ เพราะ จัดจี้ได้ค่อนข้างยากนะทุกคนนะ แล้วก็แบบผมว่า เพลสซิเดนท์โคอ่ะ เป็นตัวที่เก่งกว่ามากๆ ผมแนะนำให้ไปหาตัวนั้นนะทุกคนนะ อ่ะ เอาเป็นว่าอีเวนต์เนี้ยผมไม่แนะนำให้หาเอลลินตัวใหม่นะทุกคนนะ ถ้าจะทำไปทำ เพลสซิเดนท์โคดีกว่า เหมาะกับการลงลีกมากนะทุกคนนะ เพราะว่าสามารถรับมือได้หลายตัวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นไนกี้หรือว่าเดทนะทุกคนนะ พวกตัวน่ารำคาญทั้งหลายนะทุกคนนะ อ่ะ อ่ะทุกคนต่อไปก็จะเป็นอัญมณี costume นะของ มูนไลท์เอลลินนะทุกคนนะ costume เนี้ยเอาไว้ใช้เล่นด้าน สกายแลนด์นะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้หาเท่าไหร่ <laughs> ข้ามได้ข้ามมาทุกคนนะ <laughs> อ่ะทุกคนเรามาดู President Crow นี่ว่า อันนี้คือพระเอกของงานเลยนะทุกคนนะ ใครที่เป็นสายลงลีกนะ แนะนำเลยนะตัวนี้นะ ตอบโจทย์มาก skill แบบมีแต่ skill ดีๆนะทุกคนนะ แบบ รับมือ ได้หลายตัวเลย ในในกรณีที่ทอยคนแรกก็ยังแบบ มี skill ไว้ตอบโต้ชาวบ้านเขาด้วยนะทุกคนนะ ถือว่าดีสุดๆเลยนะ อ่ะเราเรามาดู skill กันดีกว่า ก็จะมีแปนเลยนะ มีเปอร์เซ็นต์ที่แบบเยอะมากนะทุกคนนะ แล้วก็มีล็อกเมือง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะ แล้วก็มี ทีเด็ดเลยนั่นก็คือฝันลายนะทุกคนนะ ไนกี้เจอเข้าไปนี่ถึงกับเข้าสุดนะทุกคนนะ อ่ะ ต่อไป เป็นเชิญอีกานะทุกคนนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถือว่าเยอะกว่าตัวเก่าตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะ พึ่งพาได้เลยนะ แล้ว skill ต่อไปก็จะเป็นขังฟอง แปดสิบ ในตัวเลยนะทุกคนนะ แล้วก็จะมีป้องกันขโมย marble ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่า เป็นตัวที่แบบ เล่นง่ายมากๆสำหรับ มือใหม่ แล้วก็มีประโยชน์มากสำหรับสายลงลีกนะทุกคนนะ อ่ะทุกคน costume ของ President Crow นะอ่ะอันนี้จะเป็นทีเด็ดเลยนะ สามารถรับมือกับได้หลายๆตัวนะแล้วก็จะเป็น skill ที่แบบกดดันฝั่งตรงข้ามได้ดีมากๆเลยนะ ให้เราพยายามไปยืนข้างหน้าฝั่งฝั่งตรงข้ามมาทุกคนนะก่อนจบ turn อ่ะจะทำให้แบบ เขาจะต้อง warp ข้ามหัวเราซึ่งเขาก็จะโดนใบเหลืองใบแดงหรือว่าโดนเนรเทศด้วยนะทุกคนนะอ่ะแต่ถ้าเขาไม่ warp เขาก็มีสิทธิ์ถูกส่งไปเกาะร้างนะทุกคนนะ ซึ่งถ้าเป็นในกรณีที่แบบไปเล่นด่านแบบซูเปอร์เกาะร้างนะทุกคนนะจะเป็น skill ที่แบบโกงมากๆเลยนะ skill นี้นะอ่ะ ก็ลองไปจัดกันได้นะทุกคนนะ อ่ะทุกคนนี่สมมุติว่าคือ President Crow แล้วกันนะหรือว่าโคที่มาในอีเวนต์นี้นะอ่ะ ก็จะจัดจี้ประมาณนี้นะทุกคนนะหมวกโล่ซูเปอร์นะเกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนเทศนะรองเท้าติดปีกโคนะทุกคนแล้วก็ บอร์ดกับดักเพชรนะทุกคนนะอ่ะ ก็จะจัดจี้ได้ประมาณนี้นะทุกคนนะ อ่ะทุกคนสำหรับอีเวนต์เนี้ยก็จะเป็นแบบแพ็กการ์ดสองร้อยนะอ่ะ ก็มาสุ่มกันได้นะตรงนี้นะทุกคนนะ rate ปิดก็ตามนี้นะทุกคนนี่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  rate ปิด นี่นี่เปอร์เซ็นต์การออกก็ตามนี้เลยนะทุกคนนะ นี่ แล้วก็สามารถไปรวมการ์ดได้ด้วยนะทุกคนนะนี่นะจะมีโอกาสออกตามนี้เลยนะทุกคนนะ นี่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 ตรงนี้นะทุกคนนะโดยใช้วัตถุดิบตามนี้นะทุกคนนะอัพให้เป็นยี่สิบนะอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ใช้วัตถุดิบกี่ใบอะไรยังไงกันบ้างนะทุกคนนะ อ่ะน้องตำนานมูนไลท์เอลลินนะทุกคนนะใช้ห้าใบนะ แล้วก็เป็นการ์ดตำนานนะอันนี้ต้องเสียเงินซื้อนะทุกคนนะ อ่ะแต่ถ้า ใครไม่อยากเสียเงินซื้อแสงตำนานนะทุกคนนะก็ใช้วัตถุดิบเพิ่มจากห้าเป็นเก้าใบเลยนะทุกคนนะอ่ะก็ลองไปตัดสินใจกันดูนะ ต่อไปจะเป็น President Crow ทุกคนนะก็เหมือนเอลเอลลินตัวใหม่เลยนะ ใช้ห้าใบ ก็จะใช้ วัตถุดิบ A บวกนะสองใบ A สองใบ A สองใบ A สองใบนะทุกคนนะเพื่อไปแลกเป็น S นะทุกคนนะอ่ะ ใครที่มีตำนานเอลลินตัวเก่านะสามารถมาแลก S ฟรีได้หนึ่งใบนะทุกคนนะแล้วก็ใครที่มีตำนานโคตัวเก่านะก็สามารถมาแลก S ฟรีได้หนึ่งใบนะทุกคนนะก็เท่ากับว่า เราเราจะได้ S ฟรีมาทั้งหมดสองใบแล้วให้เราหาอีกแค่สามใบทุกคนโอ้โหแล้วแล้วถ้าใครปิดตัวใหม่ทุกคน <laughs> ไม่คุ้มเลยนะ รีวิวนี้ก็หวังว่าจะช่วยให้เพื่อนๆ ประกอบการตัดสินใจได้นะครับอ่ะเจอกันใหม่อีเวนต์หน้าครับทุกคนฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ด้วยนะขอบคุณครับ บ๊ายบาย